สินค้าทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นยางพาราอ้อยมันสำปะหลังและข้าวมีราคาดีขึ้นในรอบเกือบ ยี่สิบ ปี ขณะเดียวกันไทยนั้นมียอดการส่งออกข้าวและพืชผลต่างๆติดเป็นอันดับท็อป สิบ ของโลกนะครับทำให้ชาวนาชาวสวนและชาวไร่ก็ยิ้มได้พร้อมกับบอกนะครับว่ารัฐบาลนี้คือความหวังของประชาชนติดตามจากรายงานครับ
ข้าวเขาก็ดี อ้อยเขาก็ดี มันเขาก็ดี ดีหมดเลย ผมว่ามันดีอะตอนนี้พืชไร่เนี่ยดีหมดเลยเนี่ยยันพักผมเนี่ยผู้ปู้ไว้ตอนนี้รัฐบาลชุดนี้เขาทำจริงจังอยากให้เขาช่วยให้ตลอด
เสียงสะท้อนจากพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีหลังราคายางพาราแตะ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมในรอบ เจ็ด ปี ราคาข้าวพุ่งสูงเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันสูงสุดในรอบ สิบเจ็ด ปี ราคามันสำปะหลัง แปดพัน บาทต่อตัน และราคาอ้อยเฉลี่ยเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ซึ่งราคาทั้งหมดยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ช่วยสร้างรายได้เพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกรรายละเกือบ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท เจ้าของสวนยางพาราในอำเภอด่านมะขามเตี้ยรู้สึกดีใจมากที่ราคายางสูงขึ้น เพราะเทียบกับหลายปีก่อนราคายางตกต่ำ ตนปลูกยางมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผ่านหลายนโยบายของหลายรัฐบาล รัฐบาลนี้ถือเป็นความหวังและช่วยชาวสวนได้เป็นอย่างดี ซึ่งลูกจ้างที่รับกรีดยางเองก็มีชีวิตที่ดีขึ้น และมีเงินเก็บมากขึ้น จากเดิมมีแค่กินแค่ใช้ไปวันๆส่วนชาวนาที่บ้านท่ามะขามเล่าว่ายึดอาชีพทำนามาหลายสิบปี ราคาข้าวที่สูงขึ้นช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ซึ่งราคาที่เคยดีล่าสุดก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราคาอยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน อย่างไรก็ตามขอฝากให้รัฐบาลช่วยพยุงราคาสินค้าให้อยู่ในระดับนี้ต่อไปด้วย
ก็ดีใจค่ะที่ราคายางดีขึ้น แต่แรกก็ขอขอบคุณรัฐบาล อาจจะเป็นความฝันเล็กๆของชาวไร่ชาวสวนเนาะแต่ว่าก็ยังดีใจว่าเออราคามันได้ขยับขึ้น แต่ก็อยากให้ขยับขึ้นแบบต่อต่อเนื่องไป
ดีเลย ดีมากๆ มันจะได้ช่วยเหลือชาวนาไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาอะไรเนี่ยมันจะได้ประคองของชีพได้ แล้วก็ฝากรัฐบาลว่า ถ้ามันมีไม่ติดขัดอะไรเรื่อง พืชผลทางการเกษตรก็อย่าให้ราคาต่ำกว่าหมื่น และปุ๋ยยาก็จะให้ขึ้นมากอ่ะก็อยู่ได้ชาวนา
ไม่ต่างจากเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยก็ขอบคุณรัฐบาลที่ทำให้ตนลืมตาอ้าปากได้ ตอนนี้ปลูกอ้อยแค่สิบไร่ก็ได้เงินหลักแสน จากเดิมต้องปลูกถึง สามสิบ ไร่ รัฐบาลช่วยได้มากและอยากให้ช่วยต่อเนื่อง เช่นเดียวกับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่อยากให้รัฐบาลช่วยหาช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มเติม
แต่มันก็ดีขึ้นอ่ะ เพราะว่าปีนี้ทำแค่สิบไร่ แต่ก็ได้เป็นแสน เคยทำสามสี่สิบไร่ ก็ได้แสนสองมันก็ต่างกันเยอะก็ขอบคุณที่มีแบบเนี้ย ที่ให้เราราคาดีขึ้นเราชาวไร่ชาวนาก็ลืมตาอ้าปากได้ ก็ให้เป็นแบบเนี้ยตลอด
ก็อยากจะให้ช่วยเหลือชาวเกษตรไร่มันมั่ง เพราะบางทีทาง มันไม่มีตัวแทนที่จะมาช่วย ดูแล ทางด้านราคาทางด้านอะไรเนี่ย
ด้านเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีมาตรการคุมเข้มเรื่องสินค้าเกษตรเพิ่มเติมซึ่งทำให้ราคาสินค้าในพื้นที่ดีขึ้นมากอย่างเรื่องยางพารามีมาตรการคุมเข้มการนำเข้ายางพาราเถื่อนหรืออ้อยที่รัฐสนับสนุนเงินตัดอ้อยสดตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซึ่งถ้าตัดอ้อยโดยไม่เผาก็จะได้รับราคาดีกว่าตัดอ้อยโดยเผาด้วย
อ้อยนี่ราคา ปีที่แล้วตันละ หนึ่งพันแปดสิบ บาท แต่เกษตรกรก็ยังโชคดีว่าที่ทางรัฐบาลสนับสนุนช่วยเหลือ ให้เกษตรกรอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน จากที่เขาไม่เผาอ้อยนะครับ ก็คือตัดอ้อยสดเข้าโรงงาน
ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุค่าดัชนีราคาสินค้าเกษตรเดือนกุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันในปี หกหก ถึง ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และในปี หกหก ไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรของไทยอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนและอันดับเจ็ดของโลกโดยข้าวมันสำปะหลังและยางพาราคือสินค้าส่งออกที่มีมูลค่าสูงสุด ห้า อันดับแรกและมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นในปี หกเจ็ด ซึ่งจะช่วยยกระดับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้นอีก